ตื่นตี 3:45เช้ามืดกว่าๆเพื่อมาตั้งใจฟัง มิตรีส่งเสียงดังๆทักทายยามเช้าว่าเจริญธรรม กดเข้ามาด้วยใจจองคิวเราไว้มาส่งกันบ้านกันเถอะเรา สมณะกูรูเติมปัญญาเบาๆให้ได้คลายเศร้าได้ความสบายใจ
ค่ะวันนี้แพมขอโอกาสมาส่งการบ้านค่ะ
ยา ในเรื่อง
เรื่องข้าวหลามค่ะ
คืออะไร
คือ
สมุทัยปัญหา
แม่ทำข้าวหลามไว้
ให้ไวเพื่อที่จะได้
ตั้งแต่ วันอาทิตย์แล้วค่ะตอนเย็น
มาถึงต้นตอ
แล้วทีนี้ตอนเช้าวันจันทร์
นิยามคือไม่ชอบไม่ชัง
แพมก็เลย เดิน
เดินมัน
ไปเอาข้าวหลาม
จังๆคือสลัดออกไป
มา มันจะมีข้าวหลามอยู่ 3 อันในตู้กับข้าวค่ะมีอันยาว 2 อัน
ให้ดีช่วยเติมปัญญาเราไว้
แล้วก็
เพื่อให้ได้ไป
อันครึ่งนึง
สู่นิพพาน
นะคะ
ทุกคน
ครึ่งกระบอกอันนึงนะคะ ก็เลย ตอนแรกกิเลสมันก็อยากกินเยอะๆค่ะ ทีนี้แพมก็เลยหยิบเอาอันเล็กค่ะ แต่พอเอาอันเล็กแล้ว ก็เลยว่า เผื่อนักเรียนกินด้วย นะคะ กิเลสมันก็กลัวมันไม่ได้กินนะคะ <laughs> มันก็กลัวไม่ได้กิน ทีนี้ก็เลยไปเปลี่ยนเอากระบอกใหญ่กระบอกนึงค่ะ เอามาแล้ว ทีนี้เอามาใส่ตะกร้า ข้าวไว้ แล้วทีนี้นะคะ มันก็เลยได้กิน ค่ะ กิเลสมันก็ มาค่ะ กิเลสข้าวหลาม แค่แพมก็ พูดกับกิเลสว่าแล้วไง กิเลสก็บอกว่ากินเถอะตอนนี้เลย แพมก็ถามมันว่าทำไมล่ะ กิเลสก็บอกว่าก็มันหอม น่าจะอร่อย แล้วจะสุขใจแต่เช้าเลยนะ ไม่ต้องรอถึงเที่ยงหรอก ไม่ต้องรอกินหลังกินข้าวหรอก แพมก็พูดต่อว่าได้ไงล่ะ สุกบ้าบอคอแตกมันผิดศีลนะเว้ย ถ้ากินตอนนี้ มันก็ผิดศีลกินมื้อเดียวนะ ไม่เอาหรอก มาหลอกแบบนี้ทีไรเองก็ พา ข้าแบบลากยาวไปทั้งวัน แถมแบบหนักตัวเพิ่มอีก อึดอัดหมุดหมัดหนหวย ไปเป็นอันธพาลที่โรงเรียนอีก ไม่เอาอะ ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นสาระอะไรเลย อีกอย่างนะ สาระของการกินก็คือ กินเอาสิ่งที่ร่างกายต้องการ ไม่ใช่เองต้องการ เพราะกิน เพราะรส อันนั้นน่ะมันโง่ อร่อยมีจริงที่ไหน ก็ต้องวิ่งหาวนไปเรื่อย ไม่จบไม่สิ้น ทำไมต้องวิ่งตามสิ่งที่ไม่มีด้วยล่ะ กิเลสก็ว่า ไม่ใช่ แพมก็เลยพูดต่อว่า วิ่งมาทั้งชีวิตแล้วใช่ไหม ไปกินอันนั้น อันนี้ ตรงนี้ ตรงนั้น เจ้านั้น เจ้านี้ เป็นไง แบบเก็บได้ไหมล่ะไหนความสุขไหนความสุขที่แบบจากของอร่อยที่เองว่าไหนเอามาดูซิกิเลสก็บอกว่าไม่มีแพมก็พูดแต่ว่ามีแต่ทุกข์ดิ้นรนแสวงหาไม่จบสิ้นใช่ไหมกิเลสก็บอกว่าใช่แพมก็พูดแต่ว่าแล้วจะโง่ทำต่อทำไมกิเลสก็ว่าก็จริงนะ แพมก็ถามแต่ว่าในข้าวหลามมีข้าวเหนียวใช่ไหมมันก็เป็นแป้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีกะทิก็เป็นไขมันมีมะพร้าวอ่อนก็เป็นไขมันอีก ก็ดูความจริงไปซิว่าร่างกายต้องการไหมล่ะ ก็แป้งก็จะได้จากข้าวที่จะกินอยู่แล้วส่วนกะทิ มันก็ช่วงนี้ก็กินมะพร้าวทุกวันอยู่แล้วนี่ เนี่ยเห็นไหม ถ้ากินอาหารตอนเที่ยงก็จะได้สาร แล้วนะคะกิเลสมันก็ไม่ยอมค่ะกิเลสก็ต่ออีกคำบอกว่า ขอกินได้ไหมไม่เยอะหรอก มันเป็นขนมไงกินพอดีก็ได้ก็จะได้ไม่ง่วงด้วยกิเลสก็บอกค่ะแพมก็พูดว่าจริงเหรอนิดเดียวของเองมีด้วยหรือไม่อยากจะเห็นเห็ดตัวใหญ่มันเลอะลากไปกินจนพุงกลางใช่ไหมกิเลสก็บอกว่าใช่แล้วก็พูดต่ออีกว่าอีกอย่างนะแม่ต้องเสียเวลามาทำนะเว้ยทั้งภาคบ่ายของวันอาทิตย์เลยแช่ข้าวไปซื้อกะทิขูดมะพร้าวก่อไฟอีกไหนต้องมาเผารอให้จนสุกมาผ่าอีกถ้าเองไปทำอย่างนั้นเองทำไหมล่ะกิเลสก็ว่าไม่ไปก็วันอาทิตย์น่ะก็เห็นแม่ทำแต่ไม่ได้ไปช่วยแม่เลยขี้เกียจยุ่งยากกว่าจะได้กิน แพมก็เลยพูดต่อว่าแล้วไงวันนี้น่ะแม่ทำเสร็จแล้วเองจะมากินงั้นหรือเห็นแก่ตัวไปไหมเองกิเลสก็บอกว่าคิดเยอะไปเปล่าแม่ก็ทำไว้ให้เรากินนี่นาเราก็ต้องกินสิแม่จะได้ดีใจไงแพมก็เลยพูดต่อว่าเฮ้ยแม่จะดีใจยิ่งกว่าถ้าข้าเลิกกินข้าวหลามแม่จะได้ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่ต้องหาวัตถุดิบมานั่งทำอีกและข้าก็จะไม่เสียพลังไปกับข้าวหลามที่กินจนล้นเกินแล้วก็ต้องขับออกสรุปที่จะกินมันสุขจริงๆเหรอกินแล้วมันจะพ้นทุกข์จริงๆเหรอ แล้วข้าวหลาม กินมากี่ปีแล้วล่ะทำไมยังทุกข์อยู่ทุกข์ที่ไม่ได้กินกินแล้วก็ทุกข์อีก นะคะนี่เหรอคือความสุขที่เองบอกไม่จริงเลยมีแต่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในการทำกินแล้วก็ถอนพิษ กินเพื่ออะไรแล้ว กินจะดีกว่าไหมล่ะ กิเลสก็บอกว่า ก็เข้าท่าดีนะถ้าไม่กินแล้วก็พูด ต่ออีกว่าพอติดก็ต้องทุกข์อีกต้องเสียเวลากับมันอีก จะไม่มีเวลาทำสิ่งที่ดีแล้วนะ เองติดแงกอยู่ หรือไงกิเลสก็ว่า ไม่เอาอ่ะแล้วทีนี้กิเลสมันก็เลยนึกออกว่าโอ้ตอนที่มัน ติดอ่านถั่วเหลืองนะคะตอนนั้นได้มีโอกาสได้ไปบ้านลาดแต่ต้องได้ไปเฝ้าฐานที่หมักถั่วเหลืองอะไรนะคะแล้ว ตอนนั้นก็อยากไป กสิกรรมก็ไม่ได้ไปค่ะกิเลสมันก็เลยยอมค่ะก็เลยไม่ไปกินข้าวหลามที่เอาใส่ตะกร้าไว้ในตอนเช้าทีนี้ก็เลยถือไปโรงเรียนด้วยค่ะพอก่อนที่ จะพานักเรียนไปกินข้าวก็เลยเอามาฉีกฉีกแล้วก็ ให้นักเรียนเข้าแถวล้างค่ะแล้วก็แบ่งแบ่งแบ่งนักเรียนหมดเลยค่ะสรุปไม่ได้กินข้าวหลามค่ะแต่ว่า กินใจเป็นสุขแทน สาธุค่ะจบแล้วค่ะการบ้าน
อ้าวสาธุไม่ได้กินข้าวหลามแต่กินพุทธะเข้าไปเต็มๆนะ สู้กิเลสมันต้องสู้ตั้งหน้าตั้งตาสู้เอาขนาดนี้เลยแหละ สู้เล็กๆน้อยๆไม่พอหรอกกิเลสอะ ต้องสู้ตั้งหน้าตั้งตาสู้กันใหญ่เลยอะจับเขาคุยกันนานเลยถูกไหม กว่ามันจะลงจากนั้นมันก็ยังไม่อยากจะลงอีก <laughs> มันยังอยากกินอยู่
ค่ะ
ไม่ใช่มันลงง่ายนะ
ค่ะ
กิเลสมันตั้งหน้าตั้งตาจะกินแล้วไม่ใช่มันลงง่ายนะ เราต้องทุ่มโถมปัญญาและกำลังของเราเพื่อมาสู้กับมันเนี่ย ชักกระเยาะกันใหญ่เลยกว่า กิเลสมันจะยอมลงได้ กว่าจะยอมแบ่งปันข้าวหลามจนไม่ได้กินจนให้เด็กหมดเนี่ย สู้กันตั้งหน้าตั้งตาใหญ่เลยถ้าไม่สู้เป็นไงอ่ะ
โอ้ยแพ้ ก็คงจะแอบกินไปบ้างแหละค่ะ <laughs> ก็จะไม่
บ้างเดียวไม่รู้พอมั้งถ้าไม่สู้อ่ะ
โอ้ย ก็ติดมันละค่ะก็กินไปทางบ้างใช่ไหมคะแล้วทีนี้ท้องก็หนักเราเป็นข้าวเหนียวอีกก็จะง่วงเวลาสอนก็จะหลับไปกลางอากาศแล้ววันนี้ชุดวันจันทร์ใช่ไหมคะก็เป็นชุดอัน มันเอาใส่เข้าในมันเป็นกระโปรงที่แบบเป็นทรงเองค่ะ มันก็จะคับ <laughs> ค่ะมันจะตายเอาค่ะเวลาไปสอนนะคะถ้ากินขนาดนั้น <laughs> ค่ะ
ไม่ได้ง่ายนะคะพี่น้อง กิเลสเวลามันโผล่มาหนึ่งตัวเนี่ย เวลามันจะกินหรือมันจะทำอะไรเนี่ย เราต้องทุ่มโถมกำลังแรงใจกำลังปัญญา เพื่อที่จะสู้กับมันเลยนะ ถ้าไม่ทุ่มโถมอ่ะโอ้ยสู้มันไม่ได้หรอก มันต่อรองไม่หยุดเลยเห็นไหมล่ะ มันพูดไม่หยุดเลย นะคะและมันยังไม่ยอมตายนะแต่เราชนะแล้ว นะคะรอบนี้เราชนะ แต่มันก็จะยังไม่ยอมตายนะ รอบใหม่มันก็จะมาอีก ดังนั้นเราต้องสั่งสมแต้ม เนี่ยเหมือนครูแพมนี่แหละ สั่งสมแต้มความชนะ ชนะเป็นรอบๆไป เดี๋ยวชนะบ่อยเข้าบ่อยเข้าสู้กับมันบ่อยเข้าเลย เราจะชนะได้ดีเขาเรียกอะไรกำลังเรามากขึ้น เราจะเป็นผู้แข็งแกร่งเดิมเราเคยพูดมากๆกับกิเลสขนาดเนี้ย แต่พอเราสู้บ่อยมากเข้ามากเข้า การพูดกับกิเลสของเรามันจำเป็นต้องพูดมากขนาดนี้ไหม พอเราแข็งแรงแล้ว
ไม่ค่ะมันจะ ดังซุบ
พอเราแข็งแรงมากเข้าเราต้องสั่งสมนะ สั่งสมการสู้กิเลสแบบนี้แหละบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า ในที่สุดกำลังปัญญาเรามากขึ้น กำลังแรงกายเรามากขึ้น กิเลสมันฟังมาเยอะ มันเรียนรู้กับเรามากมาก กำลังมันถดถอยลง ดังนั้นเราจะสู้กิเลสได้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น จนไปในที่สุดแค่มองมัน มันก็โอ้รู้แล้ว มองแล้วไม่ได้กินแล้วมันก็จะไป เอา มองเรา มันมองมาที่เราหรือมองยังไงมันก็แพ้ มันก็จะถอยไปเอง ดังนั้นสู้ไปนะ ทำอย่างนี้แหละกับทุกเรื่องนะคะ จะสังเกตได้บางเรื่องเราก็ไม่ต้องพูดขนาดนี้หรอก มันยอมแล้ว เพราะเราสู้มาเยอะ แต่บางเรื่องเราจะต้องทุ่มโถม ทั้งกำลังแรงกายกำลังปัญญาเพื่อที่จะซัดมันนะเนี่ย ดังนั้นต้องเอาขนาดนี้แหละแป๊บ เอา
คืออะไร
สู้สู้
สมุทัยต้องหา
<laughs> เอา
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะได้
เป็นตัวอย่างที่ดีนะเนี่ยใครจะคุยด้วย
หาเห็นต้นตอ นิโรธคือไม่ชอบไม่ชัง เดินมรรคจางๆ คือสละออกไป มีตีช่วยเติมปัญญาเร็วไว เพื่อให้ได้ไปสู่นิพพาน ทุกคน